โดยใช้พวกซอฟต์แวร์พวกนี้ตรวจนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าเขาใช้ robot เขียนมาส่งเรา เครื่องมือนี้นะครับ มันจะช่วยอาจารย์ได้ก็ต่อเมื่อในกรณีที่สมมติว่าอาจารย์เป็นที่ปรึกษานักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกเนาะแล้วเราสงสัยว่าเด็กของเราเนี่ยเฮ้ยมันเขียน paper ดีผิดปกตินะ
อืม
เราก็จะคัดลอกเอาบทความของเขาส่วนหนึ่งนะครับ เอามาวางใส่นี้ปั้งเข้าไปให้ แล้วก็กดปุ่มอ่าอ่าประมาณนี้กดปุ่มเช็คนะครับ มันก็จะเช็คได้เลยนะครับอ่าประมาณนี้อ่าสมมุตินะ ผมจะลองเอา abstract ที่เขียนด้วย เอ ไอ ตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวอย่างนะครับ ผมจะลองดูว่า abstract ที่เขียนด้วย เอ ไอ นะ เนี่ยครับ โอ้ เด็กคนนี้เขียน abstract มา ว้าว ว้าวมากเลยนะ
อืม
ไหนลองเช็คหน่อยสิ analyze ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ที่บทความนี้จะถูกเขียนด้วย เอ ไอ
อืม
แล้วก็เขาก็ไฮไลท์ไว้ให้เลยว่าสงสัยบทความไหนตรงไหนนะครับ จะเห็นได้ว่ามันโดนทุก wording เลยนะครับ แสดงว่า เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็เตือนเด็กนะ แล้วก็หาทางแก้ไขช่วยกันนะครับ เพราะว่าถ้าส่งไปโอกาสที่ถูก reject เนี่ยสูงมาก เพราะว่าวารสารต่างๆเริ่มใช้เครื่องมือเข้ามาตรวจสอบแล้วนะครับ
อืม
ไปต่อไงดีครับเนี่ย
<laughs>
เด็กโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
ไม่ต้องปรับแล้วมั้งคะ
อ่า ถ้าเด็กโดน โดน โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ สมมตินะ เอาแบบแก้ไขแบบว่า เอา เอายาขนาดเบาๆก่อน
ค่ะพี่ครับปกติปกติเราเช็ค plagiarism โดย Turnitin ค่ะไอตัวนี้มันติดกับ Turnitin เลยไหมคะพี่
อะไร อะไรอีกทีนะครับ
ไอตัวโปรแกรมเนี้ยนะคะมันติดกับ Turnitin เลยไหมตัวที่เช็ค plagiarism นะคะ
เอ่อ ใน ใน Turnitin นะครับ มันจะมีเครื่องมือในการตรวจสอบ plagiarism
ใช่
อยู่ด้วยครับผม
แต่มันมันมันไอนี้มันอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมคะที่ว่า
มันมีความสามารถใน เอ่อ เอ่อ Turnitin มีความสามารถ เอ ไอ Detector ด้วยครับแต่จะต้องซื้อเหมือนว่าซื้อแพ็กเกจสูงขึ้นไป
อืม อ๋อ
อืม
ครับผม เราก็สามารถเอา เอ่อ ความสามารถ เอ ไอ Detector เนี่ยใช้เครื่องมืออื่นตรวจสอบได้ จี พี ที Zero ก็ตรวจสอบได้ฟรี
พี พี zero
อันนี้ก็ตรวจสอบได้นะครับ อ่า คราวนี้นะครับ เมื่อ อ่า เราลองดูการแก้ไขปัญหาเนาะ เมื่อเรา เมื่อเราพบว่า เอ่อ บทความนั้นนะครับ มัน มันติดเนี่ย เอ ไอ robot เนี่ยนะครับ เวลาเขาแก้กันเนี่ย สมมุติ สมมุติว่ามันติดแค่นี้นะ สีส้มแล้วกันนะ เราก็จะเอาข้อความสีส้มตรงนี้ครับ ลอกมาแค่นี้ แล้วก็มาใช้เครื่องมือ อ่าประมาณนี้ครับ อะไรนะ paraphrase เคยใช้ paraphrase กันไหมครับ
อ๋อ
อ่าเนี่ยฮะ paraphrase นะ paraphrase ก็คือมันจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการเปลี่ยนคำอ่าแต่ยังคงความหมายเดิมครับนะครับนะเปลี่ยนคำใหม่แต่เป็นความหมายเดิม เอาไว้ให้เราเขาเรียกว่าการใช้ paraphrase paraphraser อันเดียวกันนะครับ มันก็จะช่วยได้เป็นยาแขนงหนึ่งที่แก้ไขปัญหานี้ได้ในระดับหนึ่งนะครับอ่านะคราวนี้มามาดูยาขนานเอกนะ อันนี้ไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟังเอ่อเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง เมื่อโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะลองลองคัดลอกตรงนี้นะเอ่อผมจะใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์เคยใช้ไหม
มันคืออะไร
มันชื่อว่า hic dot A I hic dot A I นี่นะครับ